ผลงานสร้างสรรค์เชิงอนุรักษ์ชุด อัฏฐเทวีลักษมีมาตา อัฏฐะหมายถึงแปด เทวีหมายถึงเทพที่เป็นสตรี ลักษมีหมายถึงชายาแห่งพระวิษณุ มาตาหมายถึงแม่ ซึ่งในที่นี้หมายถึงพระลักษมีตามศักตินิกายของศาสนาฮินดู ซึ่งยกย่องสตรีเพศว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการให้กำเนิดและความอุดมสมบูรณ์ การแสดงชุดนี้จึงหมายถึงการแสดงสร้างสรรค์ที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่ สื่อถึงการอวตารลงมาของพระลักษมีทั้งแปดปาง ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ แรงบันดาลใจ พระศรีหรือพระลักษมีเป็นเทวีที่มีความสำคัญมากในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในปัจจุบันถือว่าพระองค์เป็นชายาของพระวิษณุ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดหนึ่งในสามองค์ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งโดยทั่วไปผู้คนที่สักการะบูชาพระลักษมียังมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการปรากฏพระองค์ของพระลักษมีในรูปแบบเดียว คือจะนับถือพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นเทวีแห่งความร่ำรวย ความงามและลาภยศ ซึ่งแตกต่างจากความเชื่อของชาวอินเดียที่เชื่อว่าพระลักษมีนั้นอวตารลงมาแปดปาง เพื่อประทานพรแก่ผู้ศรัทธาได้ในทุกด้านตามปรารถนา นอกเหนือจากเรื่องโชคลาภ เช่น การขอพรเรื่องบุตรทายาท การขอความอุดมสมบูรณ์แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร การขอให้มีชัยชนะแก่ศัตรู เป็นต้น ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุให้คณะผู้สร้างสรรค์เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานนาฏศิลป์เชิงอนุรักษ์ ชุด อัฏฐเทวีลักษมีมาตา เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้ทราบถึงพระลักษมีทั้งแปดปาง และลักษณะการประทานพรที่แตกต่างกันไปในแต่ละปาง ตามความเชื่อของหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดูนำมาสร้างสรรค์เป็นการแสดงนาฏศิลป์ โดยเกิดจากความศรัทธาในพระลักษมีเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์ รูปแบบการแสดง คณะผู้สร้างสรรค์ได้กำหนดรูปแบบของการแสดงให้เป็นรูปแบบระบำ โดยใช้ผู้แสดงหญิงทั้งหมด แปด คน สมมุติบทบาทเป็นพระลักษมี โดยแบ่งช่วงการแสดงเป็น สาม ช่วง ได้แก่ ช่วงที่หนึ่ง ลักษมีอวตาร แสดงถึงการอวตารลงมาทั้งแปดปางของพระลักษมี สื่อถึงความสง่างามและความศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพเจ้า การแสดงเปิดด้วยผู้แสดงรำสลับปฏิบัติท่านิ่งอยู่ในฉาก และรำตีบทตามคำร้อง พร้อมกันก่อนเข้าสู่ช่วงถัดไปครับ ช่วงที่สอง อัฏฐปางมาตา เป็นการกล่าวถึงปางทั้งแปดของพระลักษมี และการประทานพรเฉพาะในแต่ละปางตามที่ผู้ศรัทธาปรารถนา โดยผู้แสดงจะปฏิบัติท่ารำตีบทตามคำร้อง โดยมีการบรรจุเพลงที่แตกต่างกันทั้งแปดปางครับ ช่วงที่สามมิ่งมหาพรประเสริฐ แสดงถึงการประทานพรและการพิทักษ์รักษาผู้ที่ศรัทธา โดยผู้แสดงจะรำเพลงหน้าพาทย์ตระเทวาประสิทธิ์ที่สื่อถึงการอวยสรรพมงคลก่อนเข้าโรงจบการแสดง โดยการแสดงชุดนี้ได้รับความอนุเคราะห์การประพันธ์บทจากอาจารย์ธนกฤษเกตมาลา ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์ ตรวจทานบทโดยอาจารย์เกษมทองอาราม ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์ บรรจุเพลงประกอบการแสดงโดยอาจารย์พวัฒน์จันดารักษ์ สำหรับที่ปรึกษาด้านเครื่องแต่งกาย อาจารย์พวัฒน์จันดารักษ์ ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายให้แก่คณะไก่แก้วการละคร อาจารย์พัชรพลเหล่าดี นาฏศิลปินสำนักการสังคีตสำนักการสังคีตกรมศิลปากร และเจ้าของห้องเสื้อพัชราวดีฉิม สำหรับเครื่องแต่งกาย คณะผู้สร้างสรรค์ได้ออกแบบเครื่องแต่งกายโดยยึดตามแบบแผนการแต่งกายยืนเครื่องตัวนางในการแสดงนาฏศิลป์ไทย และมีการแทรกกลิ่นอายความเป็นอินเดีย ด้วยการใช้วัสดุผ้าปักลวดลายดอกไม้ ซึ่งเป็นผ้านำเข้าจากประเทศอินเดีย และนุ่งผ้าไหม ทอเลียนแบบลายผ้าไหมอินเดียลายพุ่มเข้าบิน โดยได้กำหนดสีของพัตตาภรณ์ทั้งหมด แปด สี เพื่อให้สอดคล้องกับภาพบูชาของพระลักษมีของชาวอินเดีย ได้แก่ สีชมพูอ่อน สีเขียว สีแดง สีเหลือง สีชมพูเข้ม สีน้ำเงิน สีม่วง และสีขาวครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับสีพลอยของเครื่องประดับถนิมพิมพาภรณ์ในแต่ละปางครับ รูปแบบท่ารำ คณะผู้สร้างสรรค์ได้ออกแบบท่ารำโดยใช้ท่าทางจากนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์อินเดีย และท่าทางเลียนแบบธรรมชาติ ซึ่งจำแนกได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ท่ารำนาฏศิลป์ไทย ผู้สร้างสรรค์ได้ใช้ท่ารำจากท่ารำพื้นฐานนาฏศิลป์ไทย การรำแม่บท รวมไปถึงภาษาท่าที่ใช้ตีบทเพื่อสื่อความหมาย เช่น ท่าพระศรีกรเพื่อสื่อถึงพระนารายณ์ ท่าเฉิดฉินเพื่อสื่อถึงความสวยงาม สอง ท่ารำนาฏศิลป์อินเดีย ผู้สร้างสรรค์ได้ใช้ท่ารำจากนาฏศิลป์อินเดียภารตนาฏยัม โดยใช้ท่านาฏศิลป์อินเดียดังกล่าว สอดแทรกในการรำตีบทตามคำร้อง โดยสอดแทรกระหว่างการรำตีบทในท่าทางนาฏศิลป์ไทย และได้มีการสร้างสรรค์ท่ารำขึ้นใหม่ โดยผสมผสานนาฏศิลป์อินเดีย กับการใช้ภาษาท่านาฏยศัพท์ของนาฏศิลป์ไทย ดังบทร้อง ปางหนึ่งพระอาทิตย์ ลักษมี เทวีสี่กร พรศักดิ์สิทธิ์ และ สาม ท่าทางเลียนแบบธรรมชาติ ผู้สร้างสรรค์ได้ออกแบบท่ารำโดยนำท่ารำจากวิถีชีวิตมาออกแบบท่ารำ ได้แก่ ท่าอุ้มลูก ตามบทร้อง หัดขา อุ้มทารก เคียงเทวี
เคียง พระจักรา เรืองเดชา สถา พร เคียง พระจักรา เรืองเดชา สถา พร อัฐปา พระ พระเว วิสุทธิ วิเศษ บูรณ์ บริรักษ์ ชน นิกร กำจร สัพพมงคล บริรักษ์ ชน นิกร กำจร สัพพมงคล
เทวี แห่ง พัน ธัญญา เกษตรการ ทรงประทาน
ความสมบูรณ์ทรงประทานความสมบูรณ์ คุณขจรเอ่ย เท วี ก
ชาญสมร ทรงอาวุธ เรื่องเนตร วิเศษพร แปดกร กำรา ปราบเวรา ทรงศักดิ์ กษัตรี สี สง่า เคียงองค์ เอ่ ย ตา วิ่งมา รำรวย ด้วยมั่งมี สันทนา ลักษมี
ปางที่ห้า คือมารดา แห่งบุตร เอ๋ยพิสุทธิ์ ศีล หัตถา อุ้มทารก เอ๋ย เคียงเท วี เอ๋ยประทานความเปรมปรีเอ๋ยมีบุตร ตรา ปางหก ลักษมี เทวี ทรงอาวุธเอ๋ ยเรื่องรุธา พระ ขัน พวงสลัง เอ๋ยปทุมมา ประทานพรมิ่งมหา เอ๋ยสง่าชัย ธนา เอ๋ย เทวี แห่งสาม ประดับสมัย สับสริง คารตระการชัย เงินทองหลั่งไหล ได้เพิ่มพูนปางแป ในสวรรค์ เทวี สีกรพรไอ สูร พรทองขาว เอ่ยพราวไพบูลย์เกื้อกูลเฉลียวฉลาดปราดปรีชา เทวี สถิต เอ่ย ยังมณฑล ดานดน เอ่ยพรชัย เอ่ย ทุกทิศา อัฏฐลักษมี เอ่ย มาตา ภูมิโลกา เกษมสัน เอ่ยนิรันดร์เพลิน